นะครับก็ได้ผลจริงๆก็ได้ผลจริงๆนะแล้วก็เมื่อเรามีเวลาเหลือจากการที่เราตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของเราครบหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาเยี่ยมเรานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นภายใต้คลิปของเราเองนะครับ เมื่อเราตอบ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับแล้วก็แบ่งปันเรื่องของการ สร้างปฏิสัมพันธ์นะครับให้ ได้ ยอด วิวเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าการที่เราว่า เราขาดไปไหมหรือเราลืม ที่ผ่านมาเราพันนี่คือการที่เราไป เยี่ยมชมคลิปเพื่อนๆนะถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามไปทบทวนย้อนคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เราไม่ได้ตอบ ปฏิสัมพันธ์เขาครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปท่านอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของทำคลิปแล้วทำไมไม่มีใครมาชมหรือ มีคนมาชมคลิปน้อยอย่างเงี้ยครับมีว่า เราขาดไปไหมหรือเราลืม ที่ผ่านมาเรา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับแล้วก็แบ่งปันเรื่องของการได้ 100% นะครับใต้คลิปของเราให้ได้ 100% กรณีถ้าเขามีคอมเมนต์มีสอบถามอะไรมาต่างๆเพราะว่าคลิปของเราเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วเราอาจจะขึ้นแน่นอน นะครับก็ลองไปทบทวนแล้วก็ปรับปรุงการทำงานเนาะมันก็จะทำให้การสร้างรายได้เรามีโอกาสสำเร็จไวขึ้นครับผมจะทยอยตอบนะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปปัจจุบันทุกคลิปเนี่ยผมตอบหมดเลย แต่ประเด็นย้อนหลังเนี่ยผมอาจจะพลาดตรงนี้ก็ต้องทยอยครับต้องย้อนหลังว่า เรา ขาดไปไหมหรือเราลืม ที่ผ่านมาเราที่เราต้องไปตอบนะครับใต้คลิปของเราเอง ใต้คลิปของเราเอง มีหลายท่านยังเข้าใจว่าการปฏิสัมพันธ์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับแล้วก็แบ่งปันเรื่องของการนะครับ ก็ได้ผลจริงๆก็ได้ผลจริงๆนะฮะแล้วก็เมื่อเรามีเวลาเหลือจากการที่เราตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของเราครบหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาเยี่ยมเรานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นภายใต้คลิปของเราเองนะครับ เมื่อเราตอบครับก็อยากจะมาแบ่งปันและก็แนะนำเนาะแนะนำนะว่าท่านทำการปฏิสัมพันธ์ได้เยอะนะครับยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งผมก็ทำการปฏิสัมพันธ์ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมให้ คนมาเยี่ยมชมเรามากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการปฏิสัมพันธ์ก็เป็นการเรามาทักทาย ใต้คลิปของเราเราต้องตอบให้ครบ ทุกคลิป ซึ่งบางท่านอาจจะลืมไปแล้วผมก็ลืมนะครับคลิปเก่าๆผมก็ไม่ได้ไปย้อนชมคลิปเราเราก็ต้องมาตอบแต่โดยหลักแล้วเราต้องเน้นที่คลิปของเรา นะครับคลิปของเราก่อน ที่คนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูการวางแผน นะในการจัดการให้ได้แต่จุดสำคัญหากว่าเราอยากได้แต้มปฏิสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องไปตอบใต้คอมเมนต์คลิปของเราให้แล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาเยี่ยมเรานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นภายใต้คลิปของเราเองนะครับ เมื่อเราตอบขึ้นแน่นอน นะครับก็ลองไปทบทวนแล้วก็ปรับปรุงการทำงานเนาะมันก็จะทำให้การสร้างรายได้เรามีโอกาสสำเร็จไวขึ้นครับผมชมคลิปเราเราก็ต้องมาตอบแต่โดยหลักแล้วเราต้องเน้นที่คลิปของเรา นะครับคลิปของเราก่อน ที่คนเข้ามาเยี่ยมชมการปฏิสัมพันธ์ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมให้ คนมาเยี่ยมชมเรามากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการปฏิสัมพันธ์ก็เป็นการนะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูแต่โดยหลัก การปฏิสัมพันธ์ต้องเน้นคลิปของเราก่อนนะครับคลิปของเราก่อนก็ฝากทุกท่านนะครับลองไปทดสอบแล้วก็ย้อนหลังดูแต่โดยหลัก การปฏิสัมพันธ์ต้องเน้นคลิปของเราก่อนนะครับคลิปของเราก่อนก็ฝากทุกท่านนะครับลองไปทดสอบแล้วก็ย้อนหลังดูครบหมด นะครับตอบครบหมดแล้ว นะครับเราถึงไปหาชมคลิปพันนี้คือการที่เราไป เยี่ยมชมคลิปเพื่อนๆแต่โดยหลัก การปฏิสัมพันธ์ต้องเน้นคลิปของเราก่อนนะครับคลิปของเราก่อนก็ฝากทุกท่านนะครับลองไปทดสอบแล้วก็ย้อนหลังดูถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามไปทบทวนย้อนคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เราไม่ได้ตอบ ปฏิสัมพันธ์เขาครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปจุดสำคัญของเราเองเพราะฉะนั้นก็ลองไปทบทวนไปตรวจสอบไปเช็คดูว่าคลิปที่เราทำมาเป็น100 200 300คลิปว่า เรา ขาดไปไหมหรือเราลืม ที่ผ่านมาเราขึ้นแน่นอน นะครับก็ลองไปทบทวนแล้วก็ปรับปรุงการทำงานเนาะมันก็จะทำให้การสร้างรายได้เรามีโอกาสสำเร็จไวขึ้นครับผมจบถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามไปทบทวนย้อนคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เราไม่ได้ตอบ ปฏิสัมพันธ์เขาครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป นะเราได้ไปตรวจดูไหมว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเราแล้วเราตอบเขาหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้ตอบเขาก็ตอบเขาย้อนหลังนะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูเรามี ปฏิสัมพันธ์เยอะนะครับก็จะทำให้มีคนมาชมมาเยี่ยมคลิปเรามากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเพราะบางได้ 100% นะครับใต้คลิปของเราให้ได้ 100% กรณีถ้าเขามีคอมเมนต์มีสอบถามอะไรมาต่างๆเพราะว่าคลิปของเราเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วเราอาจจะถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามไปทบทวนย้อนคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เราไม่ได้ตอบ ปฏิสัมพันธ์เขาอะครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปอะไรอย่างผมเนี่ยผมก็ลืมไม่ใช่ว่าผมจะทำครบ100นะผมก็ไม่ครบ ก็ฐานวางแผน ในการจัดการให้ได้แต่จุดสำคัญหากว่าเราอยากได้แต้มปฏิสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องไปตอบใต้คอมเมนต์คลิปของเราให้ว่าคลิปที่เราทำผ่านมาเป็น100 200คลิปตรงนั้นนะ เราเข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆหรือยังบางคลิปเพื่อนๆอาจจะสอบถามแล้วเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาเยี่ยมเรานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นภายใต้คลิปของเราเองนะครับ เมื่อเราตอบนะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูท่านอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของทำคลิปแล้วทำไมไม่มีใครมาชมหรือมีคนมาชมคลิปน้อยอย่างเงี้ยครับมีที่เวลาเนาะแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างมันก็อยู่ที่เราจะต้องบริหารนะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูได้ 100% นะครับใต้คลิปของเราให้ได้ 100% กรณีถ้าเขามีคอมเมนต์มีสอบถามอะไรมาต่างๆเพราะว่าคลิปของเราเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วเราอาจจะขาดการไปติดตามไปตรวจสอบและไปตอบแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่เขามาเยี่ยมชมที่หลังแล้วเขาอาจจะมีข้อคำถามตรงนี้ นะครับก็ลองเข้าไปตอบ คลิปซึ่งกันและกันก็จะมีการคอมเมนต์ใต้คลิปของกันและกันนะฮะเราก็ต้องไปตอบไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับการปฏิสัมพันธ์มันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับก็จะทำให้แต้มปฏิสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ท่านลองไปทบทวน นะดูอยู่ ผมก็ทำแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่กับขึ้นอยู่กับคลิปของเราด้วยว่าคลิปของเราได้รับความสนใจมากน้อยขนาดไหนนะตรงนั้นด้วยแต่ว่าพันนี้คือการที่เราไป เยี่ยมชมคลิปเพื่อนๆ เราได้ไปตรวจดูไหมว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเราแล้วเราตอบเขาหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้ตอบเขาก็ตอบเขาย้อนหลังที่เราต้องไปตอบนะครับใต้คลิปของเราเอง ใต้คลิปของเราเอง มีหลายท่านยังเข้าใจว่าการปฏิสัมถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามไปทบทวนย้อนคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เราไม่ได้ตอบ ปฏิสัมพันธ์เขาอะครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็แบ่งปันเรื่องของการชมคลิปเราเราก็ต้องมาตอบ แต่โดยหลักแล้วเราต้องเน้นที่คลิปของเรา นะครับ คลิปของเราก่อน ที่คนเข้ามาเยี่ยมชมชมคลิปเราเราก็ต้องมาตอบ แต่โดยหลักแล้วเราต้องเน้นที่คลิปของเรา นะครับ คลิปของเราก่อน ที่คนเข้ามาเยี่ยมชมขาดการไปติดตามไปตรวจสอบและไปตอบแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่เขามาเยี่ยมชมที่หลัง แล้วเขาอาจจะมีข้อคำถามตรงนี้ นะครับ ก็ลองเข้าไปตอบ 10 คน 20 คน 30 คนอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เฉพาะมือใหม่นะ คลิปซึ่งกันและกันก็จะมีการคอมเมนต์ใต้คลิปของกันและกันนะฮะเราก็ต้องไปตอบไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับการปฏิสัมพันธ์มันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ 10 คน 20 คน 30 คนอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เฉพาะมือ